อารมณ์ของใจ เป็นสิ่งที่ถูกรู้ เรียกว่าสังขารธรรมนะ ใจกับอารมณ์ของใจนะ นี่คือสังขารธรรม ที่เรียกว่าปัญญาหรือวิปัสสนาปัญญาก็ไปรอบรู้ในสิ่งสองสิ่งนี้ การเข้าไปรอบรู้ในสิ่งสองสิ่ง ไปรู้อย่างไร ไปรู้ว่าใจคือความรู้สึกแต่ละความรู้สึกนั้นน่ะ มีการเกิดมีการดับ ความรู้สึกของคนเราของตัวเราเนี่ยจะเกิดขึ้น คราวละหนึ่งขณะ รับรู้หนึ่งคราวหนึ่งขณะจิต มีอายุเพียงหนึ่งขณะ เกิดขึ้นรับรู้รู้สึกเสร็จแล้วดับลงทันทีเนี่ย แล้วรู้สึกตัวใหม่ก็เกิดขึ้นรับรู้อีกรู้สึกแล้วดับลงทันที นี่คือ สิ่งที่ปรากฏให้ใจได้รับรู้ สิ่งที่ เป็นตัวรับรู้คือตัวใจมีการเกิดการดับ สิ่งที่มาปรากฏให้ใจได้รับรู้ปรากฏแก่ใจเพียงหนึ่งขณะจิต แล้วก็หมดไปจากใจนั้นทันที ทั้งใจและอารมณ์ของใจเกิดขึ้นมาเกี่ยวข้องกันแล้วดับจากกัน ใจกับอารมณ์ของใจคือตัวสังขารธรรมการเข้าไปรอบรู้ก็คือเข้าไปเห็นการเกิด เข้าไปเห็นการดับ เห็นการ เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน สิ่งหนึ่ง ได้แก่ความรู้สึก อีกสิ่งหนึ่งปรากฏให้ใจได้รู้สึก เกิดขึ้นปรากฏเกี่ยวข้องแก่กันและกัน เกี่ยวข้องแก่กันและกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ดับไปจากกันเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนี่ย นี่คือวิปัสสนาปัญญา ก่อนที่วิปัสสนาปัญญาจะเกิด ปัญญาที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นถ้าเรียกว่าปัญญาญาณ ปัญญาญาณก็เป็นปัญญาอย่างรู้ความเป็นจริง อย่างรู้ความเป็นจริงสองประการ คือมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันว่ามีอยู่จริงๆนี่คืออย่างรู้ความเป็นจริง พอเรามีความรู้สึกทางตาเนี่ย ตัวปัญญาญาณเกิดขึ้น มองเห็น เป็นสองประการ เห็นเป็นสองประการอย่างไรเห็นความรู้สึกเกิดขึ้นเห็น อารมณ์ของความรู้สึก มาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเนี่ย เช่นความรู้สึกทางตาเนี่ยจะเห็นเป็นสอง เห็นตัวใจตัวรู้สึกเห็นอารมณ์ของใจคือรูปารมณ์ เห็นใจกับอารมณ์ของใจ เห็นเป็นสองประการ นี่คืออย่างรู้ความเป็นจริงว่า ไม่ได้มีแต่ความรู้สึกอย่างเดียว ความรู้สึกเกิดขึ้นต้องมีสิ่งให้รู้สึกด้วยสิ่งที่ให้รู้สึกทางตาก็คือรูป สิ่งที่ให้รู้สึกทางหูก็คือเสียงสิ่งที่ให้รู้สึกทางจมูกก็คือกลิ่น สิ่งที่ให้รู้สึกทางลิ้นก็คือรสสิ่งที่ให้รู้สึกทางร่างกายก็คือโผฏฐัพพารมณ์ สิ่งที่ให้ ได้รู้สึกทาง ใจโดยตรงก็คือ อารมณ์ต่างๆนะ ก็จะมองเห็นว่าแต่ละทางแต่ละทางเนี่ย ใจกับอารมณ์ของใจเนี่ยเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันมีอยู่สองประการ เห็นมีอยู่สองอย่างทางตา เห็นใจกับ อารมณ์ของใจทางตา เห็นเป็นสอง ใจกับรูปนะ ทางหูก็ใจกับเสียงทางจมูกก็ใจกับกลิ่นทางลิ้นก็ใจกับรส <coughs> ทางร่างกายก็คือใจกับโผฏฐัพพารมณ์เนี่ย ใจกับอารมณ์ของใจเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน มองเห็นเป็นสองประการเรียกว่า แยกใจออกจากอารมณ์ของใจได้ ท่านเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ใจเป็นตัวนามอารมณ์ของใจทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นรูปนะ อารมณ์ของใจทางใจมีทั้งรูปและนาม <coughs> ก็คือเห็นใจแยกออกจากอารมณ์เห็นความรู้สึกแยกออกจาก อารมณ์ของความรู้สึก ก็คือแยกรูปแยกนามเนี่ย ปัญญาเห็น รูปกับนามเป็นคนละส่วนกัน เห็นใจกับอารมณ์ของใจเป็นคนละส่วนกันเนี่ย นี่คือปัญญานะ จากนั้น ปัญญาก็จะพัฒนาขึ้น จะไปเห็นว่าความรู้สึกแต่ละความรู้สึกเกิดขึ้นได้นั้นมาจากสาเหตุ ไม่ได้เกิดขึ้นเอง อารมณ์ของความรู้สึกที่มาปรากฏก็มาจากสาเหตุเนี่ย ทั้งใจและอารมณ์ของใจ เกิดจากเหตุจากปัจจัย เรียกว่าเห็นเหตุเห็นปัจจัยของรูปและนาม นี่คือ ปัญญาญาณ ยังไม่ถึงระดับของวิปัสสนา <coughs> ต่อมา ก็เห็น แต่ละสิ่ง เมื่อแยกรูปแยกนามได้ก็ สามารถเห็นเฉพาะตัวใจได้ เห็นตัวอารมณ์ของใจได้ ก็กระทำโยนิโสมนสิการในใจ ก็จะเห็นใจนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป โยนิโสในตัวใจเห็นใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โยนิโสในอารมณ์ของใจก็เห็นอารมณ์ของใจเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เห็นเป็นอนิจจัง เห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นอนัตตา การเข้าไปเห็นเป็นอนิจจังเห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นอนัตตา นี่คือวิปัสสนาปัญญา ตัววิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้น เพราะ เข้าไปเห็นความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นมาเกี่ยวข้องกัน เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่และดับไปเนี่ย เกิดขึ้นมาแล้วแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดับคงทนอยู่ที่จะไม่ดับไม่ได้ แล้วก็ดับไปหมดไป กลายเป็นของว่างเนี่ย ก็คือเห็น เป็นอนิจจัง เห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นอนัตตา <coughs> นี่คือการเห็น ด้วย ปัญญา ตรงนี้เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา แต่ยังเป็นวิปัสสนาโดยอ้อมนะ ต่อมาเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการใส่ใจให้มากขึ้น ก็ จะเหลือการเห็นเฉพาะเกิดและดับสองประการ เรียกว่าอุทยัพพยญาณ เมื่อยังกำจัดวิปัสสนูกิเลสไม่ได้ ก็ ยังไม่จัดเข้าเป็นวิปัสสนาญาณแท้ๆนะ ต่อมาเมื่อกำจัดวิปัสสนูกิเลสได้ จึงจัดเป็นตัววิปัสสนาแท้ๆ เห็นการเกิดขึ้นเห็นการดับไปเห็น แต่การดับไปเห็นเป็นภัยน่ากลัวเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเห็นเป็นของน่าเบื่อหน่าย แล้วก็ต้องการหลุดพ้นมองหาทางหลุดพ้น นี่คือวิปัสสนาปัญญา จากนั้นก็วางเฉย แล้วก็วิปัสสนาปัญญาเข้าถึงความแก่กล้าเห็นอย่างเดียวกัน กับ วิปัสสนาปัญญาที่เห็นมาก่อนๆ เมื่อวิปัสสนาปัญญาแก่กล้าจากนั้น มรรคปัญญาก็จะเกิด เมื่อ โคตรภูญาณดับไปมรรคปัญญาก็เกิดขึ้นอริยมรรคเกิดขึ้นเข้าถึงธรรม บรรลุธรรมเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อเห็นตามความเป็นจริง นี่คือ เห็นด้วย วิปัสสนาปัญญานะ เรามาเจริญปัญญาก็คือทำปัญญาเหล่านี้ให้เกิดนะ ปัญญาอย่างรู้ความเป็นจริงของสิ่งแต่ละสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ปัญญาเห็นสิ่งสองสิ่งนั้น เกิดจากเหตุปัจจัย ปัญญาเข้าไปมองเห็นสิ่งสองสิ่งนั้น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาปัญญาเข้าไปมองเห็นสิ่งสองสิ่งเกิดแล้วดับ ปัญญาเข้าไปมองเห็นสิ่งสองสิ่งนั้นดับไปอย่างเดียว เห็นเป็นภัยน่ากลัวเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นของน่าเบื่อหน่ายเนี่ย นี่คือ ตัวปัญญา ปัญญาไปเห็นอย่างนี้เรียกว่าปัญญานะเห็นสังขารธรรมเป็นอย่างนี้นะ สิ่งที่ไปเห็น ก็ไม่ใช่อื่นไกลคือเห็นใจกับอารมณ์ของใจที่เรียกว่าสังขารธรรมนะ เมื่อวิปัสสนาปัญญาเข้าถึงความแก่กล้า อริยมรรคก็เกิด โลกุตระปัญญาก็เกิด ในการเจริญปัญญาเนี่ย ผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจ3ประการ 1เข้าใจตัวปัญญา 2เข้าใจ ตัวอารมณ์ ที่ปัญญาเข้าไปรอบรู้ 3ต้องเข้าใจว่าใครเป็นผู้เจริญปัญญา ผู้ที่เจริญปัญญาก็คือ โยนิโสมนสิการ การใส่ใจ ที่เราใส่ใจและเราเห็นการก้าวการเคลื่อนการก้าวการเคลื่อนตัวใส่ใจตัวนั้นน่ะ นั่นเป็นผู้ จะทำให้ปัญญาเกิดทำให้รอบรู้เกิดทำให้เห็นความเป็นจริง <coughs> เพราะตัวใส่ใจตัวโยนิโสมนสิการนั้น เป็น บาทฐานของปัญญานะ เป็นสิ่งเป็นผู้เจริญปัญญา มีปัญหาเข้ามา